ก็มีเพื่อนๆเรานะครับที่ได้ขอมาว่าแอดอยากรู้เหลือเกินว่าถ้าเครื่องบิน j สิบ กับเครื่องบิน Gripen เนี่ยเข้ามาวัดกันแล้วแบบมามาบวกกันจริงๆอะไรประมาณเนี่ยใครมันจะเป็นฝ่ายที่จะวินนะครับเพราะว่า Gripen ก็มีชื่อเสียงไม่ใช่ย่อยนะครับที่ไทยเรานั้นได้ใช้งานมาแล้วก็ j สิบ เนี่ยก็มีการใช้งานแบบในปากีสถานนะที่ไปสอยเครื่องบินอินเดียนะครับทำให้หลายๆคนก็ประทับใจใน j สิบ ด้วยเช่นกันเอาเป็นว่าวันนี้ครับแอดนั้นจะนำข้อมูลการใช้งานเบื้องต้นนะครับของทั้ง j สิบ และก็ Gripen เอามาเปรียบเทียบกันว่าใครจะวินนะครับถ้าเกิดสองรุ่นนี้วัดกันจริงๆนะครับตามข้อมูลที่ทางบริษัทเขาให้มาเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงเครื่องบินขับไล่สองรุ่นครับถ้าเกิดว่ามาวัดกันจริงๆแล้วเนี่ยเฉิงตู j สิบ กับ saab jas สามสิบเก้า Gripen ใครจะเป็นฝ่ายที่ชนะกันครับซึ่งเครื่องบินขับไล่ทั้งสองรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์นะครับสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งการโจมตีเฝ้าระวังขับไล่ได้เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับก็คือเป็นอเนกประสงค์รุ่นใหม่นะครับที่ทางบริษัทได้มีการออกแบบมาแต่ทั้งสองรุ่นนี้ครับก็จะมีปรัชญาการออกแบบที่แตกต่างกันออกไปครับและก็จะมีการทำหน้าที่ที่ต่างกันออกไปซึ่งทาง sweden เนี่ยก็ได้มีการออกแบบนะครับเพื่อที่จะมารับมือกับเครื่องบินของทางฝั่งโซเวียตและสามารถทำให้ Gripen เนี่ยใช้งานแบบรวดเร็วทันใจอะคือแบบไม่ต้องไปลงสนามบินก็ได้ลงถนนก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ปริมาณคนในการปฏิบัติงานที่น้อยนั่นเองนั่นก็คือข้อจำกัดของทางประเทศ sweden และเขานั้นก็ได้มีการออกแบบ Gripen ตามหลักปรัชญาของทางประเทศ sweden นั่นเอง ต่างกันครับกับ j สิบ ซี นะครับหรือว่า j สิบ ของทางประเทศจีนเนี่ยซึ่งประเทศจีนแน่นอนว่ามีประชากรเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเขาก็ได้มีการออกแบบ j สิบ มาเพื่อจะเป็นเครื่องบินไว้สำหรับกองทัพอากาศของตนเองนะครับในภารกิจขับไล่ป้องกันนะครับของกองทัพอากาศของประชาชนจีนเขานะครับซึ่งเขาไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยนะครับแบบว่าเฮ้ยเราเป็นประเทศที่แคบนะเราก็ไม่ต้องมาใช้คนน้อยหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับคือจีนก็ใช้คนแบบเต็มที่ไปเลยนะครับและที่สำคัญเครื่องบินจีนก็เน้นที่ปริมาณนะครับในการบินนะครับได้นานกว่าและก็สามารถปฏิบัติการได้ไกลกว่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือว่าหลักปรัชญานะครับของเครื่องบินทั้งสองรุ่นในการออกแบบนะครับเอาเป็นว่าเรามาวิเคราะห์การเปรียบเทียบกันดีกว่าครับว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดครับ ซึ่งขอไปเริ่มต้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่การออกแบบและการพัฒนาครับ ไปดูทางฝั่ง j สิบ กันก่อน เครื่องบินขับไล่ j สิบ ซี เนี่ยหรือว่า j สิบ นะครับ เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์น้ำหนักเบาครับที่พัฒนาโดยประเทศจีน ออกแบบครับเพื่อความเหนือกว่าทางอากาศ และการโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องบินรุ่นนี้ครับทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ และเริ่มให้บริการนะครับในช่วงกลางทศวรรษที่ สองพัน การออกแบบรุ่นนี้ครับผสมผสานหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง และโครงสร้างครับแบบปีกสามเหลี่ยม จึงช่วยให้เครื่องบิน j สิบ เนี่ยมีความคล่องตัวในการบินได้มากขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือเบื้องต้นครับสำหรับการออกแบบของเครื่องบิน j สิบ ไปดูทางฝั่ง Gripen กันดีกว่าครับ โดยบริษัท saab ครับ jas สามสิบเก้า Gripen E เนี่ยนะครับหรือว่า Gripen ซี ดี ก็ตามเถอะนะครับ Gripen เนี่ยก็เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทครับสัญชาติ sweden ที่บินครั้งแรกครับในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ครับและเริ่มให้บริการครับในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เครื่องบินรุ่นนี้ครับได้รับการออกแบบโดยเน้นครับที่ความอเนกประสงค์ ความคุ้มทุนครับโดยเน้นที่ระบบอากาศยานขั้นสูง และต้นทุนการดำเนินการที่ต่ำครับเครื่องบินรุ่นนี้มีปีกแบบคานาดเดลต้าซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวครับในการปฏิบัติงานและก็มีประสิทธิภาพในการขยับตัวของเครื่องบินได้มากกว่าครับ ไปดูถึงความเร็วและก็ระยะทางกันบ้างดีกว่านะครับในส่วนเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบนะครับของทางฝั่ง j สิบ อยู่ เพราะว่า j สิบ เนี่ยเขาจะสามารถทำความเร็วนะครับได้สูงถึง สองจุดสอง มัคครับ แต่ถ้าว่า Gripen เนี่ยก็ทำความเร็วได้สูงสุดเพียงแค่ สอง มัคเพียงเท่านั้น และก็ระยะการปฏิบัติงานครับหรือว่ารัศมีการรบเนี่ย j สิบ นะครับสามารถทำได้ หกร้อยยี่สิบ ไมล์หรือประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร แต่ถ้าว่า Gripen ก็ทำงานได้เพียงแค่ ห้าร้อย ไมล์หรือว่าประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรเพียงเท่านั้นครับ ด้วยเชื้อเพลิงภายในตัวนะครับ อันนี้คือต้องย้ำว่าเชื้อเพลิงภายในตัวยังไม่มีการติดตั้งแท้งหรือว่าเติมน้ำมันเสริมเข้าไปนะครับ คือเครื่องบินเนี่ยก็จะมีถังเก็บน้ำมันนะครับภายในตัวอยู่แล้วนะครับไอ้ที่เห็นห้อยออกมาจากตัวเครื่องบินอะไรพวกนี้มันคือแท้งที่ว่าเอาไว้เติมน้ำมันเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเอง ไปดูถึงความคล่องตัวของสองรุ่นนี้บ้างดีกว่าครับ เครื่องบินสองรุ่นเนี่ยก็มีความคล่องตัวสูงเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตาม j สิบ เนี่ยก็มักจะขึ้นชื่อครับเรื่องความคล่องตัวในสถานการณ์การสู้รบแบบประชิดตัว เนื่องจากอัตราแรงขับต่อน้ำหนักครับ และควบคุมขั้นสูงนะครับที่ทางประเทศจีนนั้นเขายัดไว้ให้ใน j สิบ ซี แต่ทาง Gripen ครับก็ยังมีขนาดที่ช่วยบังคับทิศทางและก็การหมุนเปลี่ยน และน้ำหนักตัวของ Gripen ที่เบาครับก็ทำให้มีความคล่องตัวสูงด้วยเช่นกันครับ ซึ่งถ้าให้วัดกันจริงๆในส่วนของการคล่องตัวเนี่ยแอดว่าน่าจะเสมอกัน แต่ถ้าว่าระยะทางในการปฏิบัติงานและก็ความเร็ว j สิบ ชนะไปครับในส่วนนี้ ไปดูด้านการบินและก็เทคโนโลยีกันต่อดีกว่าครับ ซึ่งการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับบน J สิบ ซี เนี่ยเป็นการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยครับ รวมถึงครับระบบเรดาร์ขั้นสูง ก็น่าจะเป็นระบบเรดาร์ Array นะครับในรุ่นหลัง ความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับรวมไปถึงระบบ Fly by Wire นะครับ นอกจากนี้ครับ J สิบ นั้นยังมีการรับรองขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ และก็อากาศสู่พื้นอีกด้วย ซึ่งเรดาร์ของ J สิบ เนี่ยนะครับแอดไม่ชัวร์ครับว่ามีการ search หรือว่าการค้นหาได้ประมาณกี่ไมล์ แต่แอดดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดใช้เรดาร์แบบ Array นะครับหรือว่า AESA เนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หกสิบ ไมล์นะครับสำหรับทางประเทศจีน เพราะว่าเรดาร์ของจีนที่เอาไว้ยัดไว้ใน J สิบ เนี่ยก็จะเป็นรุ่น เค แอล J สิบ นะครับ ซึ่ง เค แอล J สิบ เนี่ยถ้าเกิดไปเทียบเทียบก็น่าจะเป็น เอฟ สิบหก รุ่นก่อนหน้า เอฟ สิบหก Viper อะไรประมาณนี้ ซึ่งแอดมองว่าน่าจะปฏิบัติงานได้น้อยกว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ Gripen เพราะว่า Gripen เนี่ยสามารถค้นหานะครับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรสำหรับเครื่องบินรบ Gripen นะครับที่จะมีการ search ค้นหาอะไรพวกนี้นะครับส่วนเรดาร์ในส่วนนี้ Gripen win J สิบ ไปแล้วครับในส่วนนี้ นอกจากนี้ครับ Gripen เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์นะครับที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานได้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการรบทางอากาศ การโจมตีทางอากาศ การลาดตระเวน แม้แต่การโจมตีทางทะเลครับความสามารถในการบินจากรันเวย์ที่สั้นกว่า และในสภาพที่ยากลำบากกว่าครับช่วยยืดหยุ่นในการปฏิบัติงานครับของ Gripen ได้มากกว่า J สิบ นะครับในส่วนนี้ J สิบ แพ้ Gripen ไปแล้วครับ ค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษากันดีกว่าครับ เมื่อซื้อเครื่องบินเข้ามาแล้ว มันก็ต้องมีการดูแลการบำรุงการซ่อมแซมอะไรถูกไหมนะครับ ซึ่ง J สิบ เนี่ยก็ต้นทุนนะครับปฏิบัติการค่อนข้างต่ำครับสำหรับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ แต่ตัวเลขเฉพาะนะครับว่าจะมีการบำรุงรักษาอะไรยังไงกี่ปีเท่าไหร่ มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทในการใช้งานนะครับ มันไม่สามารถระบุได้เหมือนเครื่องฝั่งยุโรปเขาว่าเออนะครับ แต่ถ้าว่า Gripen เนี่ยก็มีการขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มทุนด้วยเช่นกันครับ เพราะว่ามีต้นทุนในการจัดหาการดำเนินการที่ต่ำกว่าครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบสมัยนี้นะครับ หรือว่าเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆเนี่ย การออกแบบที่เป็นมิตร การบำรุงรักษาที่ทำให้สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว และลดระยะเวลาหยุดทำงานนะครับ ก็คือแบบแค่แบบไปซ่อมไม่ต้องนานมากก็กลับมาใช้งานได้ต่อนะครับ ส่วนเนี้ยแอดว่าความคุ้มทุนตรงเนี้ย เพราะว่าราคา J สิบ กับ Gripen เนี่ยก็ห่างกันแค่ประมาณล้านสองล้านดอลลาร์เองมั้งนะครับ ซึ่งราคาอะไรต่างๆที่แอดมองเนี่ย J สิบ นะครับยังแพงกว่า Gripen เลยนะครับ ส่วนตัวแอดนะแอดมองว่า J สิบ เนี่ยยังแพงกว่า Gripen นะครับ ถ้าเกิดว่าไทยเราจะซื้อ J สิบ เข้ามาใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่ไทยเราต้องโละแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่อะไรนะครับ Gripen ยังมีความคุ้มค่ามากกว่าเมื่อเปรียบเทียบนะครับกับ j สิบ ในค่าใช้จ่ายและก็การบำรุงรักษานั่นเอง เอาสรุปง่ายๆนะครับว่าทั้ง j สิบ และก็ saab เนี่ยก็มีความแตกต่างกันครับ เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถหลากหลายเหมือนกัน แต่ทั้งสองรุ่นนี้ครับก็จะมีการตอบสนองครับต่อปรัชญาในการปฏิบัติงานที่แตกต่างกันไป j สิบ ครับ ก็จะเน้นความเหนือกว่าทางอากาศด้วยความสามารถการโจมตีภาคพื้นดินที่แข็งแรงครับ ในขณะที่ Gripen ครับเน้นความคล่องตัวเทคโนโลยีขั้นสูงและความคุ้มทุนครับ การเลือกใช้ทั้งสองรุ่นนี้ครับขึ้นอยู่กับข้อจำกัดของแต่ละประเทศครับที่จะนำเครื่องบินเหล่านี้ไปปฏิบัติงานไปใช้งานครับ และเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของกองทัพอากาศที่จะเลือกเครื่องบินเหล่านี้ไปใช้งานครับ ที่ปฏิบัติงานเครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้เป็นส่วนใหญ่ครับก็จะมีจีนปากีสถานนะครับที่ใช้ j สิบ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับส่วนประเทศไทยเราก็มี Gripen แล้วครับบราซิล sweden อะไรทุกนี้นะครับที่มีการใช้งาน Gripen แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดวัดกันจริงๆนะครับวัดข้อมูลของเครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขอมาว่าลองเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยแอดว่า j สิบ กับ Gripen เนี่ยสู้กันนะครับใครจะชนะหรือเอามาวัดกันนะครับถ้าเกิดเอามาวัดกันในส่วนของเรดาร์การค้นหาการใช้งานนะครับมันก็แล้วแต่ว่าประเทศไหนนะครับมีความต้องการแบบไหนที่นำมาใช้ ส่วนเรดาร์โอเคเครื่องบินสำคัญที่เรดาร์เรดาร์ Gripen มีความชนะ ความคล่องตัว j สิบ มีความชนะ ก็มันวัดกันไม่ได้อยู่ดี เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามาต่อสู้กันทางอากาศจริงๆนะครับ มันก็ต้องมาดูว่าไอ้ j สิบ เนี่ยติดอะไรขึ้นมา Gripen เนี่ยติดอะไรขึ้นมา เอาเป็นว่าถ้า j สิบ เขาติด พี แอล สิบเจ็ด ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Gripen ติด เอ็ม ไนน์ เอ็ม ไปเนี่ย ยังไง j สิบ ก็ต้องชนะนะครับ เพราะว่า เอ็ม ไนน์ เอ็ม มันเป็นจรวดขั้นไหนอะขั้นรุ่นที่สามนู่น generation ที่สามนะครับ คือแบบยิงออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไปวัดกับ พี แอล สิบเจ็ด คือขีปนาวุธที่มีความแรงนะครับ แล้วก็เป็น บี วี อาร์ หรือว่ายิงนอกระยะสายตาอะไรไปพวกนี้นะครับ โอกาสที่มันจะสอย Gripen ได้ก่อน มันก็เกิดขึ้นได้สูง แต่ตามกันครับ ถ้าเกิดว่าจีนก็ติด พี แอล สิบ แต่ว่า Gripen ติด Meteor ไปเงี้ย ยังไง Gripen ก็ win ด้วยเช่นกันแหละครับ มันก็อยู่ที่ว่าเครื่องบินลำนั้นติดอะไรขึ้นไปในการต่อสู้ทางอากาศนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการมีระบบล่อลวงระบบป้องกันนะครับ หรือว่าระบบ อี ดับเบิลยู ในการช่วยรักษาตัวเองในการช่วยรักษาเครื่องบินรบ ไม่ว่าจะเป็น chaff เป็น flare นะครับ Electronic Warfare อะไรต่างๆ และที่สำคัญที่สุดครับ นักบิน มีความสามารถในการปฏิบัติงานมากน้อยเพียงใด มันก็จะทำให้เครื่องบินลำนั้น มีประสิทธิภาพในการทำงานต่อไปด้วยเช่นกันครับ เอาเป็นว่าวันนี้แอดก็จัดให้แล้วนะครับ ระหว่าง j สิบ กับ Gripen ใครจะ win ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่ขอมากันหรือเปล่า เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดต และเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย